สวัสดีครับ ก่อนรับชมรับฟังคลิป ขอแรงสนับสนุนเล็กๆจากทุกคน ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
เสียงปืนที่ชายแดนเดือนธันวาคมปี หกแปด ที่ผ่านมานี่ เออมันให้ความรู้สึกที่ต่างออกไปจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่การกระทบกระทั่งกันเล็ก ๆ น้อย ๆ แล้ว
ครับ
มันเหมือนเป็นการปะทะที่ที่รุนแรง แล้วก็ดูเหมือนจะมีการเตรียมการมาอย่างดีด้วย
อืม คือถ้ามองเผินๆก็อาจจะคิดว่าเป็นแค่เรื่องเขตแดนธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับ แต่พอเรามาดูข้อมูลที่เรามีวันนี้
ค่ะ ทั้งจากฝ่ายความมั่นคง
ทั้งบทวิเคราะห์เศรษฐกิจจากกระทรวงแรงงาน แล้วก็เอกสารทางประวัติศาสตร์ โห มันบอกเลยว่าที่เราเห็นเนี่ย มันเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งจริง
ถูกต้องเลยค่ะ ภาพการสู้รบที่เราเห็นเป็นแค่เหมือนเป็นอาการที่แสดงออกมา แต่ว่าต้นตอของปัญหามันซับซ้อนกว่านั้นมาก
ๆ ครับ
มันไม่ใช่แค่เรื่องกระสุนกับบังเกอร์ แต่เป็นเรื่องของแผนที่เก่าร้อยกว่าปี ขุมทรัพย์พลังงานใต้ทะเล แล้วก็มีเรื่องเกมการเมืองเข้ามาเกี่ยวอีก
งั้นภารกิจของเราวันนี้ก็คือการเชื่อมโยงจุดเหล่านี้เข้าด้วยกัน เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมด
ใช่ค่ะ เพื่อให้เข้าใจว่าเหตุการณ์ปะทะที่ช่องบก หรือที่สระแก้ว มันเชื่อมโยงกับปัญหาที่หยั่งรากลึกมานานได้ยังไง
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่สถานการณ์ปัจจุบันที่ร้อนที่สุดก่อนเลย การปะทะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ อะไรที่ทำให้มันดูน่ากังวลกว่าครั้งก่อนๆครับ
ความแตกต่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือระดับความรุนแรงค่ะ แล้วก็ขอบเขตที่มันขยายวงกว้างออกไป
อ๋อ
คือความตึงเครียดมันเริ่มมาตั้งแต่เดือนพฤษภาแล้วนะคะ แถวแถวช่องบกที่อุบลราชธานี แต่ตอนนั้นยังเป็นการปะทะกันประปราย
ครับ
แต่พอมาถึงเดือนธันวาคมในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว อันนี้กลายเป็นการสู้รบเต็มรูปแบบเลยค่ะ รายงานล่าสุดจากกองทัพภาคที่หนึ่งก็ยืนยันว่ามีการปฏิบัติการทางทหารขนาดใหญ่
ปฏิบัติการขนาดใหญ่เลย
ใช่ค่ะ ในพื้นที่บ้านหนองย่าแก้ว บ้านคลองแผง มีการเข้าควบคุมพื้นที่ วางแนวลวดหนามกันอย่างจริงจังเลย
แล้วผมเห็นในรายงานมีเรื่องที่น่ากังวลมาก ๆ คือการตรวจพบทุ่นระเบิดสังหารบุคคล พี เอ็ม เอ็น สอง นี่มันร้ายแรงแค่ไหนครับ
ร้ายแรงมากค่ะ เพราะว่านี่คืออาวุธที่ไม่ได้แยกแยะเป้าหมายเลยว่าเป็นทหารหรือพลเรือน
อืม
แล้วการใช้ระเบิดชนิดนี้เนี่ยมันถือเป็นการละเมิดอนุสัญญาออตาวาเลยนะคะ ว่าด้วยการห้ามใช้ทุ่นระเบิด ซึ่งทั้งไทยและกัมพูชาเองก็เป็นรัฐภาคีทั้งคู่
แปลว่าสถานการณ์มันไปถึงจุดที่ไม่สนกฎเกณฑ์ระหว่างประเทศแล้ว
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วนอกจากการรบบนดิน ยังมีการใช้อาวุธหนักด้วย มีการยืนยันว่าฝ่ายไทยใช้รถถังยิงทำลายอาคารบ่อนคาสิโนฝั่งกัมพูชา
เดี๋ยว ยิงใส่คาสิโนเลยเหรอครับ ทำไมเป้าหมายถึงเป็นที่นั่น
เพราะฝ่ายความมั่นคงของเรารายงานค่ะว่าอาคารนั้นถูกใช้เป็นที่ตั้งสำหรับยิงอาวุธสนับสนุนเข้ามาในฝั่งไทย
อ๋อ เข้าใจแล้ว
มันไม่ใช่การโจมตีพลเรือน แต่เป็นการทำลายฐานยิงทางทหารที่แฝงตัวอยู่ในอาคารพลเรือนนะคะ ซึ่งนี่ก็ชี้ให้เห็นถึงยุทธวิธีที่เปลี่ยนไปของทั้งสองฝ่ายเลย
น่าสนใจมากครับ แล้วในแง่ยุทธวิธีมีอะไรที่โดดเด่นขึ้นมาในครั้งนี้บ้างครับ
ถ้าดูจากบทวิเคราะห์ของสื่อนะคะ ฝั่งกัมพูชามีการปรับตัวที่น่าสนใจอยู่สองอย่าง อย่างแรกคือเขาเลี่ยงการปะทะซึ่งซึ่งหน้าในที่โล่ง
ครับ
แล้วก็พยายามใช้ภูมิประเทศให้เป็นประโยชน์ ซ่อนกำลังพลตามชะง่อนผา ป่าทึบ เพื่อลดความได้เปรียบด้านกำลังทางอากาศของเรา
เหมือนใช้ยุทธวิธีแบบกองโจรมากกว่ากองทัพตามแบบแผน
ใช่เลยค่ะ และอย่างที่สองซึ่งอันนี้แยบยลกว่ามาก คือการใช้สิ่งที่เรียกว่า สงครามข่าวสาร หรือ Information Warfare
สงครามข่าวสาร หมายความว่ายังไงครับ สู้กันบนจอด้วยเหรอ หรือว่าเขาจงใจยั่วยุให้เราตอบโต้รุนแรง
แนวคิดเป็นแบบนั้นเลยค่ะ คืออาจจะเริ่มจากการยิงยั่วยุด้วยอาวุธเล็กๆก่อน
ครับ
โดยที่เขารู้ว่าหลักนิยมของกองทัพไทยคือการตอบโต้อย่างหนักหน่วงและเด็ดขาด พอเราตอบโต้กลับด้วยรถถังหรือปืนใหญ่
ภาพความเสียหายมันก็จะรุนแรง
ถูกต้องค่ะ ภาพเหล่านั้นก็จะถูกบันทึกไว้ แล้วนำไปเผยแพร่ในสื่อต่างประเทศ พร้อมกับเรื่องเล่าว่า ดูสิ ไทยรุกรานเราอย่างโหดเหี้ยม เป็นเกมที่คำนวณมาอย่างดีเลย
เป็นเกมที่น่ากลัวมาก แล้วฝั่งไทยเราตั้งรับกับเรื่องนี้ยังไงครับ ดูเหมือนเราก็ไม่ได้นิ่งเฉย
ฝั่งไทยก็เตรียมตัวมาดีค่ะ มีแผนปฏิบัติการที่ชื่อว่าจักรพงศ์ภูวนาถที่วางไว้ล่วงหน้าเลย
อ๋อมีชื่อแผนด้วย
และมุมมองจากฝ่ายความมั่นคงของเราในครั้งนี้ก็น่าสนใจมาก คือไม่ได้มองว่านี่เป็นแค่วิกฤต แต่เป็นโอกาส
โอกาสนะครับ โอกาสในแง่ไหน
โอกาสในการจัดระเบียบชายแดน แล้วก็สะสางปัญหาที่มันคาราคาซังมานาน อย่างเช่นการเข้าทำลายกระเช้าลำเลียงเสบียงที่เคยเป็นปัญหาตรงปราสาทตาควายในรอบก่อนๆ ครั้งนี้เราเข้าไปจัดการเลย
แปลว่าครั้งนี้เราไม่ได้แค่ตั้งรับ แต่มีความตั้งใจที่ชัดเจนว่าจะเข้าไปจัดการปัญหาให้จบ
เป้าหมายที่ผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองทัพบกประกาศออกมา ชัดเจนแล้วก็แข็งกร้าวมากค่ะ คือทำให้กัมพูชาสิ้นสภาพขีดความสามารถทางทหารในพื้นที่ชายแดน
โห
เพื่อสร้างความปลอดภัยที่ยั่งยืนให้ประชาชนของเราในระยะยาว ซึ่งนี่เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากว่า เราจะไม่ยอมให้มีการยั่วยุแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำๆ
ครับ แต่การวางท่าทีทางทหารที่แข็งกร้าวแบบนี้ มันก็มีราคาที่ต้องจ่าย แล้วราคานี้ก็ไม่ได้จ่ายด้วยงบประมาณกลาโหมอย่างเดียว
แต่จ่ายด้วยชีวิตและความเป็นอยู่ของผู้คน ซึ่งเป็นส่วนที่มักจะหายไปจากพาดหัวข่าวเลยนะคะ
ใช่เลยครับ พอพูดถึงการอพยพ เรากำลังพูดถึงคนจำนวนเท่าไหร่ครับ
จำนวนมหาศาลเลยค่ะ ข้อมูลระบุว่าประชาชนใน สี่ อำเภอของจังหวัดสระแก้ว กว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คนต้องทิ้งบ้าน
หนึ่งแสนแปดหมื่น
ค่ะ ต้องทิ้งทุกอย่างไปอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราว ลองนึกภาพเมืองทั้งเมืองที่ว่างเปล่าดูสิคะ และที่น่าเป็นห่วงเป็นพิเศษก็คือกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ
ครับ
ทั้งชาวกุย เขมร ลาว ที่อาศัยอยู่บริเวณ สี่ จังหวัดชายแดนอีสานใต้ วิถีชีวิตของพวกเขาคือพังทลายลงในชั่วข้ามคืน
ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับพวกเขาในทันทีคืออะไรบ้างครับ
ปัญหาเฉพาะหน้าที่ที่หนักที่สุดเลยคือ ช่วงเวลานี้เป็นฤดูเก็บเกี่ยวข้าวหอมมะลิ ซึ่งสำหรับหลายครอบครัวมันคือรายได้เกือบทั้งปีเลยนะคะ
โอ้โห
แต่ตอนนี้พวกเขาไม่สามารถกลับเข้าไปในพื้นที่ได้ ต้องทิ้งนาข้าวที่กำลังออกรวงสีทองไว้เบื้องหลัง แล้วยังไม่นับเรื่องปศุสัตว์ วัวควายที่ต้องปล่อยทิ้งไว้
ซึ่งนั่นมันคือ สินทรัพย์คือเงินออมทั้งชีวิตของเขาเลย
ใช่ค่ะ แล้วพอไปรวมกันอยู่ที่ศูนย์พักพิง ความกังวลก็คงไม่ได้ลดลง
กับยิ่งเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำไปครับ ถ้าสถานการณ์มันยืดเยื้อ ปัญหาเรื่องขาดแคลนอาหาร น้ำดื่ม สุขอนามัยจะตามมาแน่นอน
และผลกระทบมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ที่ชายแดนนะคะ คลื่นกระแทกจากระเบิดที่สระแก้ว มันสั่นไปถึงโครงสร้างเศรษฐกิจทั้งประเทศเลย
จากการปะทะที่ชายแดนเนี่ยนะครับ มันจะส่งผลกระทบในระดับประเทศได้ยังไง
ด้วยตัวเลขตัวเดียวที่น่าตกใจจากรายงานของกระทรวงแรงงานค่ะ ประเทศไทยเราพึ่งพาแรงงานจากกัมพูชามากถึง สี่แสนเก้าหมื่น คน
สี่แสนเก้าหมื่น คน ผมว่าคนส่วนใหญ่คงไม่เคยรู้ว่าตัวเลขมันสูงขนาดนี้
คิดเป็น สิบสองจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานต่างด้าวทั้งหมดในประเทศเลยนะคะ
แล้วภาคธุรกิจไหนที่ต้องพึ่งพาแรงงานกลุ่มนี้มากที่สุดครับ
หนักที่สุดคือภาคก่อสร้างค่ะ มีแรงงานกัมพูชาอยู่กว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน คน
โอ้โห
ลองนึกภาพว่าถ้าเป็นผู้รับเหมารายย่อยในกรุงเทพ คืนเดียวคนงานอาจจะหายไปครึ่งหนึ่ง โครงการก็หยุดชะงักทันที
ครับ แล้วก็มีภาคการผลิต
ใช่ค่ะ ภาคการผลิตในโรงงานต่างๆ อีกแสนกว่าคน แล้วก็ภาคเกษตรกรรมอีก หกหมื่น กว่าคน พอมีการปิดด่านชายแดน ห่วงโซ่อุปทานพวกนี้ก็ขาดสะบั้น
ที่เห็นภาพชัดที่สุดก็คงหนีไม่พ้นตลาดโรงเกลือ ที่ได้ยินมาว่าแรงงานกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นชาวกัมพูชา ที่นั่นคงเหมือนเมืองร้างไปเลย
แทบจะหยุดนิ่งโดยสมบูรณ์ค่ะ ตลาดโรงเกลือคือภาพจำลองขนาดเล็กของความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจที่พึ่งพากันอย่างลึกซึ้ง พอชายแดนปิด เครื่องยนต์เศรษฐกิจตรงนั้นก็ดับทันที
แล้วภาครัฐเขามีมาตรการรับมือยังไงบ้างครับ
ในระยะสั้นก็มีการผ่อนผันให้แรงงานที่อยู่ในประเทศแล้วสามารถทำงานต่อได้ชั่วคราว เพื่อประคองไม่ให้ธุรกิจล้มไปก่อน แต่ในระยะยาวมันคือสัญญาณเตือนครั้งใหญ่เลยค่ะ
สัญญาณเตือนว่าเราพึ่งพาแรงงานจากแหล่งเดียวมากเกินไป
ถูกต้องค่ะ ตอนนี้ก็เลยเริ่มมีการพิจารณาหาแหล่งแรงงานทดแทนอย่างจริงจังจากประเทศอื่นอย่างเช่นศรีลังกาหรือเนปาล
อืม
แล้วก็ส่งเสริมให้ผู้ประกอบการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้มากขึ้น วิกฤตครั้งนี้มันบังคับให้เราต้องคิดถึงการปรับโครงสร้างตลาดแรงงานทั้งระบบเลยค่ะ
โอเคครับ เราเห็นภาพการสู้รบในปัจจุบัน แล้วก็ผลกระทบที่มันแผ่ขยายเป็นวงกว้าง แต่ทั้งหมดนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ เพื่อที่จะเข้าใจจริงๆ เราต้องย้อนกลับไปดูที่ต้นตอของมัน
ใช่ค่ะ ถ้าจะให้เข้าใจปัญหาทั้งหมด ต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นจริง ๆ คือสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสในสมัยรศหนึ่งร้อยยี่สิบสอง และ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
ครับ
ซึ่งเป็นข้อตกลงที่กำหนดเขตแดนระหว่างสยามกับอินโดจีนของฝรั่งเศสในตอนนั้น โดยใช้หลักการที่ดูเหมือนจะชัดเจนมาก
คือหลักการสันปันน้ำใช่ไหมครับ แต่เอาเข้าจริงแล้วมันหมายความว่ายังไงในทางปฏิบัติ
ลองนึกภาพตามง่าย ๆนะคะ เหมือนเรามองสันหลังคาบ้าน สันปันน้ำก็คือแนวสันเขาสูงสุดที่แบ่งว่าน้ำฝนจะไหลไปทางไหน
อ๋อ
ถ้าตกลงมาฝั่งหนึ่งก็จะไหลลงที่ราบของไทย ถ้าตกลงมาอีกฝั่งก็จะไหลลงที่ราบของกัมพูชา แนวเส้นบนยอดสุดของสันเขาเนี่ยแหละค่ะ ที่ควรจะเป็นเส้นเขตแดน เป็นหลักการที่เป็นธรรมชาติและชัดเจนมาก
ฟังดูก็ตรงไปตรงมาดีนี่ครับ แล้วมันผิดพลาดตรงไหนล่ะครับ
มันผิดพลาดตอนที่เปลี่ยนจากภูมิประเทศจริง มาเป็นเส้นบนกระดาษนี้แหละค่ะ จุดเปลี่ยนสำคัญคือเอกสารที่ชื่อว่าแผนที่ภาคผนวกหนึ่ง
ครับ
ซึ่งจัดทำขึ้นโดยคณะนักสำรวจชาวฝรั่งเศส ปรากฏว่าเส้นเขตแดนที่ขีดลงในแผนที่ฉบับนี้ มันเบี่ยงเบนออกไปจากแนวสันปันน้ำตามธรรมชาติอย่างมีนัยสำคัญ
แล้วการเบี่ยงเบนนั่นเองที่ทำให้ตัวปราสาทพระวิหารหลุดไปอยู่ในฝั่งกัมพูชา
ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวสิครับ แผนที่ผิดก็เรื่องหนึ่ง แต่มันกลายมาเป็นคำตัดสินของศาลโลกที่ยกปราสาทให้กัมพูชาในอีกหลายสิบปีต่อมาได้ยังไง ทำไมตอนนั้นเราไม่ประท้วงแผนที่ฉบับนั้นไปเลยล่ะครับ
นั่นคือคำถามสำคัญที่สุดเลยค่ะ และเป็นเหตุผลหลักที่ศาลโลกใช้ในการตัดสินคดีในปี สองพันห้าร้อยห้า
อืม
จากบันทึกทางประวัติศาสตร์ ฝ่ายสยามในขณะนั้น รับทราบถึงความไม่ถูกต้องของแผนที่ฉบับนี้ แต่กลับไม่เคยยื่นประท้วงอย่างเป็นทางการเลย
อ้าว
ศาลโลกก็เลยตีความว่าการนิ่งเฉยของเราในระยะเวลายาวนานนั้น ถือเป็นการยอมรับโดยพฤตินัยต่อเส้นเขตแดนในแผนที่ฉบับดังกล่าว นี่จึงกลายเป็นปมที่แก้ไม่ตกมาจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
เป็นเรื่องที่น่าเสียดายในประวัติศาสตร์มาก พอคิดว่ามันซับซ้อนพอแล้ว แหล่งข้อมูลที่เราดูกันมา ยังบอกอีกว่ามันมีอีกสมรภูมิหนึ่งที่เราไม่ค่อยได้พูดถึงกันเลย คือสมรภูมิใต้ทะเล
ใช่ค่ะ และอาจจะเป็นสมรภูมิที่มีเดิมพันสูงกว่าบนบกหลายเท่าตัวด้วยซ้ำ
โอ้
นั่นคือพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลในอ่าวไทย ที่ทั้งสองประเทศต่างอ้างสิทธิทับซ้อนกันอยู่ ซึ่งความพยายามที่จะแก้ปัญหานี้ ก็นำไปสู่การลงนามในเอกสารสำคัญฉบับหนึ่งคือ บันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อย สี่สิบสี่
เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้มีเนื้อหาว่ายังไงครับ มันคือทางออกของปัญหาหรือเปล่า
มันถูกออกแบบมาให้เป็นกรอบการเจรจาค่ะ โดยแบ่งพื้นที่พิพาทออกเป็นสองส่วนชัดเจน
ครับ
ส่วนแรกคือพื้นที่ตอนเหนือขนาดประมาณ หมื่น ตารางกิโลเมตร ส่วนนี้ตกลงจะต้องเจรจาเพื่อแบ่งเขตแดนให้ได้ข้อยุติ ส่วนที่สองคือพื้นที่ตอนใต้ที่ใหญ่กว่าคือ หมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตร
อืม
ซึ่งคาดว่ามีทรัพยากรปิโตรเลียมมหาศาล ส่วนนี้ตกลงจะว่าจะพัฒนาร่วมกันหรือ เจ ดี เอ เพื่อเอาพลังงานขึ้นมาใช้ประโยชน์ร่วมกันค่ะ
ฟังดูเป็นแนวทางที่วินวินทั้งคู่นะครับ แต่ทำไมผ่านมา ยี่สิบสอง ปีแล้ว การเจรจาถึงยังไม่ไปไหนเลย
เพราะกลยุทธ์ของฝ่ายไทยในตอนนั้นค่ะ ที่ตัดสินใจผูกการเจรจาทั้งสองส่วนนี้เข้าไว้ด้วยกันแบบแบ่งแยกไม่ได้
อ๋อ
แนวคิดคือเราจะใช้ความต้องการด้านพลังงานของกัมพูชาในพื้นที่ตอนใต้ มาเป็นเครื่องมือต่อรอง เพื่อให้กัมพูชายอมอ่อนข้อในประเด็นการแบ่งเขตแดนทางทะเลที่ซับซ้อนในพื้นที่ตอนเหนือ
เหมือนกับว่าถ้าอยากได้แก๊ส ก็ต้องยอมถอยเรื่องเขตแดนก่อน แต่จากข้อมูลล่าสุด ดูเหมือนว่ากลยุทธ์นี้จะเริ่มย้อนกลับมาหาเราแล้ว
เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ เพราะสถานการณ์ปัจจุบันกลายเป็นว่าฝ่ายไทยเองที่กำลังเผชิญกับภาวะที่ปริมาณก๊าซในอ่าวไทยลดน้อยลงอย่างน่าใจหาย
ครับ
ทำให้แรงกดดันเรื่องความมั่นคงทางพลังงานกลับมาอยู่ที่ฝ่ายเราเสียเอง แล้วที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้น ยังมีประเด็นเรื่องเกาะกูดที่ยังเป็นปัญหาใหญ่อยู่ค่ะ
เกาะกูดเข้ามาเกี่ยวข้องได้ยังไงครับ
เพราะเส้นเขตแดนทางทะเลที่กัมพูชาอ้างสิทธิ์แต่เพียงฝ่ายเดียวนั้น มันลากผ่านกลางเกาะกูดของไทยเลยค่ะ
ผ่ากลางเกาะเลยเหรอครับ ผมไม่เคยรู้เลยนะเนี่ย
ผ่ากลางเกาะเลยค่ะ ซึ่งแบบนี้มันก็ทำให้การเจรจาแทบจะเป็นไปได้เลยตั้งแต่แรก
มันทำให้การหาจุดร่วมเป็นเรื่องที่ยากอย่างยิ่งยวดเลยสิครับ พอรวมเรื่องนี้เข้าไปด้วย มันก็ยิ่งทำให้การเจรจาที่หยุดชะงักมา ยี่สิบสอง ปี ยิ่งดูมืดมนเข้าไปอีก
ใช่เลยค่ะ
พอฟังมาทั้งหมดแล้ว ภาพมันชัดขึ้นมากเลยครับ สิ่งที่เริ่มต้นจากการเป็นข่าวปะทะกันที่ชายแดน พอเราเจาะลึกลงไป มันกลับกลายเป็นเรื่องของแผนที่ฝรั่งเศสอายุร้อยกว่าปี การเมืองภายในประเทศ ชีวิตของแรงงานเกือบครึ่งล้านคน
และขุมทรัพย์พลังงานมหาศาลใต้ท้องทะเลที่ยังไม่มีใครได้ใช้ประโยชน์ มันเชื่อมโยงกันเป็นลูกโซ่ที่ซับซ้อนมากค่ะ
ครับ
ทั้งประวัติศาสตร์ที่ยังไม่ได้ชำระ การเมืองภายในของไทยเองที่บทวิเคราะห์หลายชิ้นชี้ว่า เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การเจรจาเรื่องพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลต้องหยุดชะงักมาตลอดสองทศวรรษ เศรษฐกิจที่ผูกติดกันจนแยกไม่ออก
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามสำคัญสุดท้ายเอาไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อ
ใช่ค่ะ และเป็นคำถามที่ท้าทายมาก คือ แม้ว่าเราจะสามารถทำให้เสียงปืนที่ชายแดนเงียบลงได้ในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ แต่เราจะหาทางออกที่ยั่งยืนสำหรับปัญหาทั้งหมดนี้ได้อย่างไร
หากความไม่แน่นอนที่ใหญ่ที่สุดอาจไม่ได้อยู่ตรงเส้นเขตแดนระหว่างสองประเทศ แต่อยู่ภายในประเทศของเราเอง
ขอบคุณที่รับฟังรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ